เรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอการขนส่งสาธารณะค่ะ สมาชิกกลุ่มที่ 3 นะคะ มีดังนี้ค่ะ
สำหรับทฤษฎีระบบการขนส่งสาธารณะในหัวข้อการวางแผนแนวเส้นทางนะคะ การวางแผนแนวเส้นทางสำหรับระบบการขนส่งสาธารณะนั้น จะต้องคำนึงถึงระบบการขนส่งสาธารณะ ระยะห่างของแต่ละเส้นทาง และรายละเอียดในแต่ละเส้นทางค่ะ โดยระบบการขนส่งสาธารณะนั้นแบ่งได้เป็น 3 ประเภทใหญ่ ๆ ดังนี้ค่ะ 1. Radial Concentric เป็นระบบที่มีจุดศูนย์กลางเพียง 1 ตำแหน่ง 2. ระบบกริด เป็นระบบที่เป็นบล็อกๆนะคะ หรือว่าเป็นตารางค่ะ 3. ระบบ Multi-Center เป็นระบบที่มีจุดศูนย์กลางหลายแห่งค่ะ โดยระยะห่างของแต่ละเส้นทางจะขึ้นอยู่กับระยะทางที่ผู้โดยสารใช้ในการเดินทางเพื่อมาใช้บริการของระบบขนส่งสาธารณะค่ะ โดยระยะทางที่ผู้โดยสารเดินทางเพื่อมาใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะนั้น จะไม่เกิน 0.4 กิโลเมตร หรือ 400 เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นระยะห่างของแต่ละเส้นทางของระบบการขนส่งสาธารณะจึงไม่ควรกำหนดค่าให้เกิน 0.8 กิโลเมตรค่ะ เส้นทางของระบบการขนส่งสาธารณะในแต่ละเส้น ควรกำหนดให้ผ่านพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของผู้โดยสารสูง และเป็นสถานที่ที่สำคัญ เช่น บริเวณที่พักอาศัย โรงเรียน สนามกีฬา หรือบริเวณที่เป็นแหล่งธุรกิจหรือย่านห้างสรรพสินค้าค่ะสำหรับการกำหนดเส้นทางการเดินรถโดยสารนั้น ผู้ออกแบบต้องคำนึงถึงสภาพความเหมาะสมของถนน ที่รถโดยสารนั้นจะต้องผ่านไปด้วยค่ะ โดยจะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมดังนี้ 1. ลักษณะทางเรขาคณิต คือโค้งในแนวราบ ลักษณะทางเรขาคณิตของทางแยกและความกว้างของถนนค่ะ 2. ลักษณะโครงสร้างและความแข็งแรง โดยผู้ออกแบบควรออกแบบให้มีแผ่นคอนกรีตในบริเวณที่สถานีหยุดรถ เพื่อช่วยในการรองรับรถโดยสารขณะจอดรถค่ะ 3. ลักษณะทางการจราจรนะคะ ผู้โดยสารต้องคำนึงถึงบริเวณที่ห้ามเลี้ยวแล้วก็ห้ามจอดรถด้วยค่ะ
จุดหยุดรับส่ง Stop Location ระยะห่างระหว่างจุดหยุดรับส่งผู้โดยสารที่เหมาะสมควร มีค่าอยู่ระหว่าง 2-3 แห่ง ในช่วงระยะทาง 1 กิโลเมตร โดยตำแหน่งของจุดหยุดรับส่งผู้โดยสารบริเวณทางแยกมีอยู่ 3 ตำแหน่งได้แก่ 1. บริเวณจุดที่ถึงก่อนทางแยก Near Side 2. บริเวณจุดที่เลยทางแยกไปแล้ว Far Side 3. บริเวณช่วงกึ่งกลางของทางแยก Mid Block ความจุของท่าจอดรถ Berth Capacity สามารถคำนวณได้จากสมการ CV เท่ากับ G หาร C คูณ 3,600 R หารด้วย TC บวก G หาร C คูณด้วย D ค่ะ จากสไลด์ ภาพทางด้านซ้าย เป็นภาพแสดงการขึ้นรถ ระยะเวลาที่ผู้โดยสารใช้ในการขึ้นรถ boarding มีค่าอยู่ระหว่าง 1.5 ถึง 3.0 วินาทีต่อคนค่ะ ส่วนภาพด้านขวาเป็นภาพแสดงการลงรถ ระยะเวลาที่ผู้โดยสารใช้ในการลงรถ alighting มีค่าอยู่ระหว่าง 1.5 ถึง 2.5 วินาทีต่อคนค่ะ
หัวข้อต่อไปก็คือ การกำหนดการเดินรถ โดยทั่วไปแล้วการกำหนดการเดินรถจะแตกต่างกันไปตามช่วงเวลาของการเดินทางในแต่ละวัน เช่น ในชั่วโมงเร่งด่วนตอนเช้าและตอนเย็น จะมีการกำหนดเดินรถที่มีความถี่สูงกว่าในช่วงเวลากลางวัน ที่ไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วน นอกจากนี้กำหนดการเดินรถอาจแตกต่างไปในช่วงวันทำงานและวันหยุดอีกด้วย การกำหนดการเดินรถสามารถกำหนดค่าระยะห่างของเวลาได้ดังสมการดังนี้ ค่าโดยสาร Transfer สามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภท ดังนี้ ประเภทที่ 1 โครงสร้างค่าโดยสารที่มีค่าโดยสารขึ้นอยู่กับระยะการเดินทาง โครงสร้างค่าโดยสารประเภทนี้จะมีค่าโดยสารเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่ผู้โดยสารเดินทาง หรือเมื่อผู้โดยสารเดินทางข้ามโซน โครงสร้างประเภทนี้จะมี2แบบก็
Graduate Fare Structure
คือโครงสร้างค่าโดยสารที่มีค่าเพิ่มขึ้น เมื่อผู้โดยสารเดินทางผ่านป้ายหยุดรถโดยสารที่เพิ่มขึ้น โครงสร้างประเภทนี้จะมีความยุ่งยากในการคิดคำนวณ และการจัดเก็บเป็นอย่างมาก แต่จะมีความเป็นธรรมต่อผู้ใช้บริการ แบบที่2
Zone Fare Structure
คือโครงสร้างค่าโดยสารที่จัดเก็บตามโซนที่ผู้โดยสารเดินทาง และหากผู้โดยสารเดินทางข้ามโซนจะต้องจ่ายค่าโดยสารอีกอัตรา โครงสร้างประเภท zone fare นี้จะจัดเก็บค่าโดยสารและคิดคำนวณง่ายกว่า แต่จะมีความเป็นธรรมน้อยกว่า เนื่องจากค่าโดยสารไม่ได้แปรเปลี่ยนไปตามระยะทางที่ผู้โดยสารเดินทาง ประเภทที่2 โครงสร้างค่าโดยสารที่ไม่ขึ้นอยู่กับระยะทางการเดินทาง โครงสร้างค่าโดยสารประเภทนี้จะมีค่าโดยสารคงที่ตลอดการเดินทาง โดยไม่ขึ้นอยู่กับระยะทาง นอกจากนี้ยังมีค่าโดยสารชนิดพิเศษ ที่ค่าโดยสารไม่ขึ้นอยู่กับระยะการเดินทางเช่น บัตรผ่านตลอด 1 วัน 3 วัน หรือ 7 วัน ต่อมาตารางแสดงการเปรียบเทียบโครงสร้างค่าโดยสาร จะมีการเปรียบเทียบดังสไลด์ดังนี้
ซึ่งค่าโดยสารนะคะสามารถจัดเก็บได้ 4 ประเภทค่ะ 1. ระบบ Exact Fare นะคะ เป็นวิธีการจัดเก็บค่าโดยสารที่ผู้โดยสารต้องเตรียมจำนวนเงินให้พอดีกับค่าโดยสารค่ะ 2. ระบบ Prepaid Fare นะคะ เป็นวิธีการจัดเก็บค่าโดยสาร โดยที่ผู้โดยสารนะคะจะต้องจ่ายค่าโดยสารก่อนการเดินทางค่ะ 3. ระบบ Postpaid Fare นะคะ เป็นวิธีการจัดเก็บค่าโดยสารที่ผู้โดยสารสามารถใช้บริการโดยสารก่อน แล้วจึงจ่ายค่าโดยสารในภายหลังค่ะ และระบบสุดท้ายนะคะก็คือ no barrier fare collection นะคะ เป็นวิธีการจัดเก็บค่าโดยสาร โดยอาศัยความซื่อสัตย์ของผู้โดยสารเป็นหลัก กล่าวคือผู้โดยสารจะซื้อบัตรผ่านในช่วงระยะเวลาหนึ่งๆ เช่น 1 เดือนหรือ 1 ปีค่ะ
ประวัติระบบการขนส่งสาธารณะโลก เริ่มจากการขนส่งสาธารณะครั้งแรกสุดที่พบในประวัติศาสตร์นั้น เริ่มโดยชาวโรมัน ผู้ซึ่งก่อตั้งระบบบริการยานพาหนะที่รับจ้างขนส่งผู้โดยสาร และสัมภาระในระหว่างช่วงการปกครองของจักรพรรดิออกุสตัส และจักรพรรดิไทเบริอุส พาหนะที่ใช้ในการขนส่งมีลักษณะเป็นรถบรรทุกแบบ2ล้อหรือ4ล้อ ที่ให้บริการโดยจอดรับส่งผู้โดยสารตามที่พักปลายทาง ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นสถานีย่อยๆ ทุกระยะ 5-6 ไมล์ รูปตัวอย่างดังสไลด์เลยค่ะ ในยุโรประหว่างศตวรรษที่ 16 เริ่มปรากฏมีการใช้รถโค้ชให้บริการรับส่งผู้โดยสาร โดยจัดให้มีการให้บริการที่สม่ำเสมอตามตารางเวลาระหว่างเมืองสำคัญสำคัญ ทั้งนี้เนื่องจากสภาพถนนที่ย่ำแย่ประกอบกับราคาค่าโดยสารที่แพงเกินไป การเดินทางเป็นไปด้วยความล่าช้าทำให้ผู้โดยสารไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าที่ควรค่ะ รูปแบบระบบขนส่งสาธารณะในยุคต่อมาเริ่มจากออมนิบัส ในปีค.ศ. 1825 มีการพัฒนารถโค้ชให้มีการรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้น เรียกว่าออมนิบัส โดยจอห์น สเตฟเฟนส์ ผู้ซึ่งภายหลังได้กลายเป็นผู้ผลิตยานพาหนะสำหรับขนส่งสาธารณะรายใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 19 แต่การเดินทางด้วยออมนิบัสก็ยังถือว่าช้าและไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าที่ควร เนื่องจากถนนที่มีผิวทางราบเรียบเหมาะสำหรับใช้เป็นเส้นทางให้บริการนั้นมีจำนวนไม่มากนัก และถนนดังกล่าวส่วนใหญ่จะมีพื้นผิวทำจากวัสดุที่เป็นก้อนถ่านหินที่มีขนาดใหญ่ ยากต่อการทำให้เรียบ ต่อมาในปีค.ศ. 1832 ได้มีการใช้รถรางลากด้วยม้าหรือ horse car ได้รับการพัฒนามาจากออมนิบัส มีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันหลายรูปแบบ ไม่มีรูปแบบใดที่ถูกกำหนดเป็นมาตรฐานที่แน่นอน horse car ได้รับการพัฒนามาจากออมนิบัสให้หลายด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของทางวิ่ง โดย horse car จะวิ่งบนรางเหล็กที่ถูกวางแนวไว้กึ่งกลางถนน จะช่วยลดแรงเสียดทาน ลดผลกระทบจากความเสียหาย ลดผลกระทบจากความหยาบของผิวถนนรวมถึงน้ำหนักบรรทุกทำให้ม้าสามารถลากรถได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น ความเร็วเฉลี่ยในการเดินทางด้วย horse car จึงเร็วกว่าออมนิบัส2เท่า ตัวอย่างรูป horse car ก็ดังในสไลด์เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะได้มีการตระหนักถึงโรคระบาดจากม้าที่จะเกิดขึ้น horse car จึงถูกพัฒนามาเป็นรถเคเบิลเพื่อลดข้อจำกัดอันเกิดจากรูปแบบการเดินทางที่ใช้ม้าลากจูงนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ระบบดังกล่าวมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นการลงทุนที่สูงมาก และบางครั้งสายเคเบิลที่ใช้ในการขับเคลื่อนอาจจะติดขัดหรือฉีกขาดได้ ซึ่งต้องใช้เวลานานนะคะในการแก้ไข ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความล่าช้าในการเดินทางได้ค่ะ ตัวอย่างรถเคเบิลก็ดังรูปในสไลด์เลยนะคะ รถรางขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าหรือ Electric Streetcar ถือได้ว่าเป็นรูปแบบการขนส่ง ที่สำคัญซึ่งได้ถูกพัฒนาขึ้นถัดจากยุคของการขนส่งด้วยเคเบิล ระบบขนส่งดังกล่าวถูกพัฒนาขึ้นโดยเวร์เนอร์ วอน ซีเมนส์ นักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงชาวเยอรมัน ซึ่งได้แสดงผลงานดังกล่าวในงานแสดงสิ่งประดิษฐ์ทางอุตสาหกรรม ณ กรุงเบอร์ลินในปีค.ศ. 1879
5. รถรางขับเคลื่อนด้วยพลังไอน้ำ ถูกพัฒนาขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ 19 ระหว่างเมืองให้บริการครั้งแรกในปี 1830 ระหว่างเมืองลิเวอร์พูลและเมืองแมนเชสเตอร์ในประเทศอังกฤษ ได้กลายเป็นรูปแบบการขนส่งหลักที่สำคัญของการขนส่งระหว่างเมืองในที่สุด เริ่มให้บริการเป็นครั้งแรก โดยวิ่งจากเมืองวอร์เชสเตอร์ไปยังเมืองบอสตัน 6. ระบบรถรางใต้ดินและรถรางยกระดับ ในปี 1850 การจราจรบนท้องถนนภายในกรุงลอนดอน เริ่มมีแนวโน้มของปัญหาที่รุนแรง เกิดจากข้อจำกัดของเส้นทางการจราจรที่มีอยู่ ทำให้ความสามารถในการเคลื่อนตัวของรถยนต์บนท้องถนนเกิดความล่าช้าและไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ในปี 1890 การขนส่งแบบรางด่วนได้กลายเป็นรูปแบบการขนส่งที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ด้วยความสามารถของการบรรทุกผู้โดยสารได้เป็นจำนวนมากต่อเที่ยวการเดินทาง และความรวดเร็วในการเดินทางที่เพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับรูปแบบการเดินทางอื่นๆในช่วงเวลานั้น 7. รถรางขนส่งระหว่างเมือง ช่วงปลายทศวรรษที่ 1890 รถไฟขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างเมืองเล็กๆกับเมืองใหญ่ที่เป็นจุดศูนย์กลางความเจริญ การขนส่งระหว่างเมืองยังเป็นปัจจัยสำคัญของการขยายขอบเขตเมืองออกจากศูนย์กลาง และทำให้เกิดชุมชนใหม่โดยรอบสถานีรถไฟ ซึ่งตั้งอยู่ตามเส้นทางที่มีการให้บริการ 8. รถโดยสาร ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่สำคัญของการขนส่งในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ในปี 1939 รถโดยสารได้ถูกพัฒนาให้มีระบบขับเคลื่อนผ่านล้อและเพลาอัตโนมัติ รถโดยสารที่ผลิตในช่วงเวลานี้มีความยาว 40 ฟุต บรรทุกผู้โดยสารได้ 50 ที่นั่ง มีการผลิตรถโดยสารที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน ทุกวันนี้รถโดยสารส่วนใหญ่ได้ถูกออกแบบให้มีระบบขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลแทบทั้งสิ้น
ประวัติระบบการขนส่งสาธารณะในเขตกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลนะครับ เริ่มครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยมีชาวต่างชาติสั่งรถยนต์เข้ามาใช้ในประเทศไทย แต่ไม่ทราบว่าเป็นยี่ห้อใด เนื่องจากบางกอกสมัยนั้นใช้การขนส่งทางเรือเป็นหลัก สะพานข้ามคลองจึงต้องยกสูง เพื่อให้เรือลอดได้ แต่กลับเป็นปัญหาสำคัญในการใช้รถยนต์ ชาวต่างชาติผู้นั้นขายต่อให้แก่ จอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีหรือว่าเจิมแสงชูโต และนี่คือภาพรถยนต์ที่เข้ามาประเทศไทยในระยะแรกๆนะครับ ต่อมานะครับพญาภักดีนรเศรษฐ์จึงนำรถเมล์เข้ามาให้บริการในเมืองหลวงเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2450 กิจการรถเมล์ได้ขยายตัวและขยายเส้นทางทั่วพระนครในปีพ.ศ. 2476 แต่ในปีพ.ศ. 2516 ถึง 2518 ประเทศไทยประสบปัญหาภาวะเงินเฟ้อ รัฐบาลจึงเข้ามาปฏิรูประบบการขนส่งสาธารณะ จากเอกชนเป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้ชื่อบริษัท มหานครขนส่ง ต่อมาเปลี่ยนเป็น องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือ ขสมก ระบบขนส่งสาธารณะในเขตกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทดังนี้ 1. การให้บริการตามเส้นทางหลักของการเดินรถก็จะมี รถโดยสารประจำทาง รถไฟฟ้าธนยงค์ รถไฟฟ้ามหานคร 2. การให้บริการตามเส้นทางเดินรถแบบอิสระ
รถโดยสารประจำทางแบบธรรมดา
ก็จะมีรถเมล์สีครีมแดง รถเมล์สีขาวเขียว รถเมล์เล็กธรรมดาครับ ต่อมาคือ รถโดยสารประจำทางแบบปรับอากาศก็จะมีรถเมล์ปรับอากาศ NGV รถเมล์ปรับอากาศยูโร 2 รถโดยสารปรับอากาศชนิดพิเศษครับ
รถไฟฟ้าธนายง หรือ Bangkok Mass Transit System นะครับ ระบบรถไฟฟ้า BTS ประกอบด้วยสถานีทั้งหมด 52 สถานี รวม 2 เส้นทางคือ สายสุขุมวิทนะครับ โดยเริ่มจากบริเวณสุขุมวิท 71 หรืออ่อนนุชครับ ต่อมาคือสายสีลม เริ่มจากเชิงสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน สะพานสาทรนะครับ ลักษณะโครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้างยกระดับครับ รองรับรางกว้างประมาณ 9 เมตร ซึ่งอยู่สูงจากระดับพื้นทั่วไปประมาณ 12 เมตรโครงสร้างเป็นการวางบนเสาเดี่ยวครับ ซึ่งโดยทั่วไปสร้างอยู่ในบริเวณเกาะกลางถนนครับ ลักษณะของระบบนะครับ รถไฟฟ้า BTS ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนวิ่งบนรางคู่ยกระดับนะครับ ขบวนรถไฟฟ้าครับ ขบวนรถไฟฟ้าประกอบด้วยจำนวนรถจำนวน 3-6 คันต่อพ่วงกันนะครับ สามารถวิ่งกลับทิศทางได้ ตัวรถแต่ละคันสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ทั้งหมด 320 คนต่อ 1 ขบวนครับ โดยแบ่งเป็น 42 คนนั่งและ 278 คนยืนครับ สถานีรถไฟฟ้าครับ สถานีรถไฟฟ้า BTS แบ่งอยู่เป็น 2 ลักษณะก็คือ Side Platform Station และ Center Platform Station ครับ Side Platform Station คือชานชาลาอยู่ทั้งสองข้างนะครับ โดยรถไฟฟ้าวิ่งอยู่ตรงกลางสถานีครับ ส่วน Center Platform Station นะครับ ชานชาลาอยู่ตรงกลาง และรถไฟฟ้าอยู่สองข้างของชานชาลานะครับ
รถไฟฟ้ามหานคร จัดตั้งเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดภายในเขตกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันรถไฟฟ้ามหานครในประเทศไทยมีอยู่ 2 สาย ได้แก่ สายสีน้ำเงินและสายสีม่วง
แนวเส้นทาง สายสีน้ำเงิน มีระยะทาง 48 กิโลเมตร 38 สถานี สายสีม่วง มีระยะทาง 23 กิโลเมตร 16 สถานี
ลักษณะโครงสร้าง โครงสร้างทางมีลักษณะเป็นอุโมงค์ใต้ดินแบบคู่ วางตามทางแนวราบตลอดเส้นทาง และมีบางช่วงที่เป็นอุโมงค์ซ้อนกันตลอดแนว ลักษณะของระบบ ระบบเป็นแบบรางคู่ และจะมีรางที่ 3 วางขนานกับรางวิ่ง เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับตัวรถ ขบวนรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าหนึ่งขบวนประกอบด้วยรถลากจูงและรถพ่วง สามารถบรรจุผู้โดยสารได้ประมาณ 320 คนต่อคัน 2. การให้บริการตามเส้นทางเดินรถแบบอิสระ เป็นการให้บริการตามความต้องการของผู้โดยสาร จะไม่มีเส้นทางและกำหนดการเดินรถที่แน่นอน เช่น รถแท็กซี่และรถตู้
ระบบการขนส่งโดยรถไฟ การขนส่งโดยรถไฟในประเทศไทยนั้น เริ่มในรัชกาลที่ 5 โดยคณะราชทูตจากอังกฤษได้เข้ามาทำสัมพันธไมตรี และได้นำรถไฟเข้ามาถวายเป็นเครื่องราชบรรณาการ สิ่งจำเป็นสำหรับรถไฟ 1. ทางรถไฟ ใช้ในการวิ่ง 2. รถจักร รถที่มีกำลังเคลื่อนที่ใช้ในการลากจูงรถพ่วง 3. รถพ่วง ใช้บรรทุกผู้โดยสารและสิ่งของต่างๆ 4. สถานีรถไฟ เป็นจุดรับส่งผู้โดยสาร ชนิดของรถไฟโดยสารจะมีหลายรูปแบบ 1. รถนั่งและนอนชั้นหนึ่งปรับอากาศ จำนวนห้องจะมี 12 ห้อง และจะมี 24 ที่นั่ง ลักษณะเป็นรถปรับอากาศ ภายในห้องประกอบด้วยอ่างล้างหน้า ถังขยะ แก้วน้ำ และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เก้าอี้ยาวนั้นสามารถดัดแปลงเป็นเตียงนอนได้ 2. รถนั่งและรถนอนชั้นสองปรับอากาศ จำนวนที่นั่งจะมี 40 ที่นั่ง ปรับอากาศ เก้าอี้สองตัวหันเข้าหากัน สามารถดัดแปลงเป็นเตียงนอนได้ 3. รถนั่งและนอนชั้นสองจำนวนที่นั่งจะมีทั้งหมด 32 ที่นั่ง เป็นเก้าอี้สองตัวหันเข้าหากัน สามารถดัดแปลงเป็นเตียงนอนได้ 4. รถโบกี้ชั้นที่ 2 ปรับอากาศ มี 30 ที่ แบ่งที่นั่งคู่และที่นั่งเดี่ยว เป็นรถปรับอากาศ เก้าอี้ปรับเอนได้ 5. รถกำลังดีเซลราง ปรับอากาศ รุ่น ATR จำนวน 62 ที่นั่ง เป็นรถนั่งปรับอากาศ เก้าอี้สามารถปรับเอนได้
6. รถโบกี้ชั้นที่สอง บชท จำนวนที่นั่ง 48 ที่นั่ง ลักษณะภายในรถ เป็นรถนั่ง เบาะสามารถปรับเอนได้ 7. รถโบกี้ชั้นที่สองและสามติดกัน บสส จำนวนที่นั่ง ชั้นที่สองจำนวน 20 ที่ และชั้นที่สามจำนวน 40 ที่ ลักษณะภายในรถ ภายในตู้รถโดยสารจะมีที่นั่งสองประเภท โดยแบ่งครึ่งตู้สำหรับชั้นที่สองและอีกครึ่งตู้เป็นชั้นที่สาม 8. รถกำลังดีเซลราง กสข จำนวนที่นั่ง 74 ที่นั่ง 9. รถโบกี้ชั้นที่สาม บชส จำนวนที่นั่ง 76 ที่นั่ง
6 ประเทศระบบขนส่งสาธารณะดีเดินทางสะดวก 1. ประเทศญี่ปุ่น โตเกียวเป็นเมืองขึ้นชื่อเรื่องระบบการขนส่งสาธารณะเป็นอย่างมาก แม้จะมีค่าโดยสารที่สูง แต่ว่าคนในโตเกียวก็นิยมใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินเป็นหลัก ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้คนได้ใช้บริการขนส่งสาธารณะเป็นหลักครับ 2. ประเทศสหรัฐอเมริกา ในนิวยอร์กเป็นมหานครเอกของโลก ซึ่งเป็นศูนย์รวมทางเศรษฐกิจ การเมือง และวัฒนธรรม จึงไม่เหมาะแก่การใช้รถยนต์ส่วนตัว เพราะรถไฟฟ้าใต้ดินของนิวยอร์กเป็นระบบขนส่งความเร็วสูง มีขนาดใหญ่ และให้บริการ 24 ชั่วโมงครับ 3. ประเทศอังกฤษ ในลอนดอนมีรถไฟฟ้าใต้ดินเป็นระบบขนส่งสาธารณะที่มีชื่อเสียง มีการจัดการระบบขนส่งที่เป็นระเบียบ มีการแบ่งพื้นที่ในเขตเมืองเพื่อให้ง่ายต่อการเดินทางครับ 4. ประเทศสเปน กรุงมาดริดมีการพัฒนาระบบขนส่งให้ใช้งานง่าย แม้ว่าเมืองจะมีประชากรมาก แต่ว่ามีระบบไฟฟ้าใต้ดินที่มีประสิทธิภาพที่สูงและปลอดภัย รวมถึงค่าอัตราโดยสารที่ถูกเมื่อเปรียบเทียบกับค่าครองชีพแล้ว จึงทำให้ประชาชนลดการใช้รถส่วนตัวและมาใช้บริการขนส่งสาธารณะเป็นหลักครับ 5. ประเทศฝรั่งเศส รถไฟของกรุงปารีสมีระยะทาง 214 กิโลเมตร ส่วนใหญ่อยู่ใต้ดิน ประกอบด้วย 303 สถานี นอกจากนี้ระบบขนส่งสาธารณะในกรุงปารีสยังให้บริการรถโดยสารประจำทางและรถแท็กซี่ ซึ่งสามารถเชื่อมโยงเข้าสู่ชานเมืองต่างๆ ที่อยู่ใกล้กับกรุงปารีสได้ทั้งหมดครับ 6. ประเทศเกาหลีใต้ ระบบขนส่งอย่างดีในกรุงโซลทำให้เป็นศูนย์กลางคมนาคมในเอเชีย ระบบรถไฟฟ้าและรถไฟฟ้าใต้ดินแบ่งออกเป็นเส้นทาง10หลัก 12 เส้นทางที่ครอบคลุมการเดินทางทั่วทั้งเมือง มีหน้าจอบอกข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ช่วยลดปัญหาการหนาแน่นของการจราจรได้เป็นอย่างดีครับ
กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจที่จะศึกษา และหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ